ใครไม่รู้พี่พี่
ดูดิดู
ใครไม่รู้นะพี่พี่
ข้างหลังมึงอ่ะ มีคนมามานี่ดู
มานี่ก่อนมานี่ก่อน โอ้ยพี่พี่ตามหลังมาละ โอ้ย อ่ะ
ใครวะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงเนี้ยที่เราเคยเจอคนเมืองลับแลไม่ใช่เหรอ
อาจจะใช่แหละ ผมว่าต้องใช่แน่ๆเลยนะ เขาเขาถามว่าเรามาทำอะไร
มาหาของ
เขาบอกเขาฟังภาษาเราไม่ออก พี่ก็
พูดภาษากะเหรี่ยงให้มัน
พูดภาษากะเหรี่ยงพูดภาษาเขาดิภาษามึงไปที่ท่านสี่เคยบอก
พูด
มีคล้ายกัน เจอเจอชื่อเจอ อ่ะ เจอชื่อเจอ ชื่อนะ เขาบอกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมกิจเจจีนะครับพี่ๆและวันนี้ผมมาป่าผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมก็มากับเพื่อนๆนะ
สวัสดีครับจากคอเข้าปากกับพูดนะ
สวัสดีครับผมชายใหญ่นะครับ
สวัสดีครับผมผีชมป่านะครับ
ครับวันนี้พวกผมก็มากันจำนวนสี่คนนะ ซึ่งวันนี้ ทุกคนก็มาช่วยกันทำภารกิจนะพี่ๆเนื่องจากว่าวันนี้ มีภารกิจบางอย่างนะพี่ๆผมจะเล่าให้พี่ๆฟังก็คือ ภารกิจคราวนี้เราจะต้องไปตามหาแหวนนะพี่ๆเป็นของเด็ก จากเมืองลับแลนะ ซึ่งมันเป็นแหวนที่มีลักษณะเป็น สีฟ้าหรือสีเขียวนี่แหละผมก็ไม่สามารถ บอกถูกนะ เพราะว่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตามที่เขาบอกมา ก็ ผมคาดว่านะพี่ๆมันอาจจะตกหายตรงตรงจุดที่ทางเข้านะ ที่ว่าเขาลอยน้ำออกมา แต่ว่าพวกผมอะ ไม่รู้ว่าวันนี้พวกผมจะได้หาเจอหรือเปล่า เพราะว่า มันก็หลายวันแล้วนะ ตอนที่พวกผมนำเขากลับไปแล้วไม่ได้ไปดูอะ ซึ่งพี่ๆถ้าเขาไม่มีชิ้นส่วนชิ้นนั้นนะพี่ๆเขาบอกว่าเขาไม่สามารถกลับเข้าเมืองได้นะ เนื่องจากว่า เป็น ตัวเข้าเมืองเลยไอ้ชิ้นนั้นอะก็วันนี้ผมก็จะไปเดินทางหากันนะ ซึ่งว่าผมไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นน้ำนะพี่ๆอาจจะพัด ลงไปตามกระแสน้ำแล้วก็ได้ ก็พี่ๆตอนนี้พวกผมอยู่ข้างๆบ่อน้ำนะ อาจจะมีเสียงน้ำรบกวนพี่ก็ทำให้ไม่ค่อยได้ยินเสียงพวกผมนะ ก็ผมผมก็ขออภัยนะ เดี๋ยวพวกผมอาจจะเดินไปยัง สถานที่เจอเด็กคนนั้นแล้วพี่ๆเดี๋ยวก็ ก่อนที่พี่ไปดูคลิปเนี้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ แล้วก็ฝากดูคลิปพวกผมจนจบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกผมอาจจะอ่านคอมเมนต์พี่ทุกคนเลยนะ ก็ตอบคอมเมนต์พี่ทุกคนเลยก็ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า ไปกันครับ
ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้พวกผมออกเดินทางได้ช่วงหนึ่งแล้วนะ
ตอนนี้พวกผมก็
ก็
ได้มา
ได้ยินเสียงน้ำเนี่ยรอบตัวผมเลยนะเพราะว่า
ตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำ
ฝนเนี่ย เกิดจากการ
น้ำตก
ตกตกหนักนะพี่
อยู่ฝั่งมากเลยนะ ก็
ฝนเนี่ยได้ตกแบบหลายวันเลยนะ ทำให้น้ำเนี่ยมีตลอดเส้นเลยนะพี่ใช่ไหมกิจ
ใช่ครับ
น้ำเนี่ยก็จะเยอะเป็นพิเศษนะผมเนี่ยก็ไม่ได้เข้าป่าหลายวันนะเพราะ ไม่ มาเป็นไข้ป่าเลยนะแล้วก็ รถล้มนะพี่ เกิดจากความประมาทนะ เพราะนั้นจะเป็นน้ำตกลงไปเลยไหมกิจ
ฮะอันนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำน้ำตกลงไปนะ
ฝั่งนู้นนะ
ผมเนี่ยก็จะตามเพื่อนๆไปนะเพราะว่าไม่รู้ที่มาหรือไม่รู้อะไรนะเพราะว่า รอบก่อนๆก็ไม่ได้มากับพึ่งแล้วก็กิจนะ ก็เลยไม่ได้รู้อะไรมาก แต่รอบนี้ผมกับพีเนี่ยก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการ
ช่วยเหลือนะ
ทำภารกิจครั้งนี้ครับ
มันจะเป็นน้ำอีกเส้นหนึ่งนะ น้ำเนี่ยมีสองเส้นเลยนะ มีตรงนี้นะ แต่ผมเนี่ยก็โดนน้ำมากที่
เพราะว่ารอบนั้นผมก็มากับเป็นพึ่งรอบนึงนะ
ตอนนี้น้ำก็มันก็ลดลงนะแต่ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำอ่ะค่อนข้างที่จะแรงกว่านี้
ใช่ครับก่อนหน้านี้น้ำเนี่ยค่อนข้างจะแรง
เป็นแอ่งเลยนะ
มากๆเลยนะ
ตอนนี้เราได้เดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วนะทุกคน เราเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วเนี่ย ประมาณ
ที่ผมเดินทางยังไม่เจอเบาะแสอะไรเลย
เอ็ดโมงกว่านะพี่
ไม่รู้เหมือนกันว่ากินอะไรจะพาเราไปที่ไหนนะทุกคนนะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินไปยังทางใกล้ๆทางเข้าก่อนนะเพื่อไป ทำรถแถวๆน้ำที่ เหตุสุดท้ายที่เกิดก่อน
ใช่ ไม่ได้เข้าป่านานก็เดินหอบเอาเรื่องเลยนะพี่พี่
ทางนี้แล้วกิ๊ก
ทางนี้
เดิน ก็ขอโทษขออภัยที่ว่าเขาทำมาแบบ เดินนิดหน่อยนะพี่ เฮ้ย
ใจเย็น
เป็นไรเปล่า
ไม่เชื่อกันเลย
ดูกินดิทุก ลื่นมากเลยนะพี่พี่ มันเป็นมอสนะ ไอ้พวกนั้นมันทำให้ลื่นนะ
กำลังจะพูดเลยเมื่อกี้
เจ็บมากเลยนะพี่
เมื่อกี้กำลังจะพูดเลยครับทุกคนไม่ทันนะ
ทางนี้
วันนี้เนี่ยกิจตีลังกาไปสองรอบแล้วนะพี่พี่
ไม่เชื่อกันเลย
กำลังจะพูดอย่างนี้
ใช่ทางนี้ป่ะเรือทางนู้นทางนู้นนะทาง
เดินไปทางนี้ก็ได้นะเพื่อนเนี่ย
หินก้อนนั้น
แล้วก็เราก็อ้อมมาข้างล่าง
วันนี้เราอาจจะโชคดีอุ้ย
อุ้ยเอาอีกแล้วทุกคน
เจอเห็ดโคนก็ได้นะ
รองเท้ากินเนี่ยมันไม่มี
ข้างหน้านั่นก็ต้องระวังนะเพราะว่ามันก็เหมือนกันนะ
มันไม่มีปุ่มนะทุกคนนะมันก็เลย
ลื่นเป็นพิเศษใช่ไหม
ลื่นเป็นพิเศษ ต้องระวังหินพวกนี้นะเพราะว่าหินพวกนี้เนี่ย ที่ตะไคร้ของพวกมันค่อนข้างเยอะเลยนะ
โอ้ เพราะไม่ เขาใหญ่เดินมาเขาไม่
ไม่เป็นไรครับทุกคน
ผมก็
ต้องพยายามหาทางเดินเข้าไปก่อนไม่รู้ว่าทางไหนนะ
ไม่ได้หาไปเก็บหมดเลย
นาน
เกิดจาก ที่ผมล้มวันนั้น เดินระวังผมผมก็ ทางเดินก็ที่เคย
นี่ไง
ไม่เดินช้าเพื่อนไป
ไม่เอาไม้ออกแล้ว อุ้ยระวังนะพี่ตรงนี้
ตรงนี้ลื่นเอาเรื่องเลย
น่าจะลื่นเลยนะ
อันนี้เลื่อนกว่าเดิมนะเพราะว่า
เลี้ยงไว้ก็เลี้ยงนะ
มันเปียกมากเลยนะข้างหน้าเนี้ย
เลี้ยงไว้ก็ดีเลย ระวังเด้อ
มันเป็นแถวถังยานะ
หินพวกนี้เนี่ยฝนตก ฝนตกเสร็จใหม่ๆมันจะลื่นเป็นพิเศษเลยนะ แต่รองเท้าผมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
ชอบมากเลย
ธรรมชาติต้นพึ่งครับพี่พี่
ปลา ของกำลังสี
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมกิจเพราะว่า
ใช่
มีตำนานเยอะแยะเลยนะ
ที่เราเจอ เด็กที่จมน้ำเนี่ยก็อยู่ข้างหน้านี่นะ
ใกล้ถึงแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ข้างหน้านี่เลย
ถึงแล้วนะพี่พี่
อาจจะใกล้ถึงแล้วนะ
แต่เราต้องระวังนะเพราะว่าทางอันตรายมากนะครับเดินไม่ระมัดระวังก็คืออาจจะทำให้เราเนี่ย
น้ำตกที่เขาลงมาสวยงามมากเลย ไปที่
พลาดลื่นตกจากข้างล่างได้นะ
แล้วก็
ดูนะทุกคน
ร้านที่ผม
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะแต่ว่าเป็นน้ำตกที่สายเล็กๆนะเป็นน้ำตกสายใหญ่
ผมจะต้องค่อยๆเดินนะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดเหตุการณ์ลื่นแบบเมื่อกี้
เดินไปเรื่อย
ก็วันนี้ก็ กิจก็พามาตามหาชิ้นส่วนอะไรบางอย่าง
ที่ที่ก็
เพื่อจะปลดปล่อยเด็กคนหนึ่งนะ
โห
เรื่อยเรื่อย ที่ต่อไปเรื่อย
มา
แย่นะ
ช่วยในลีเดียอย่างคือเอามา
ไป ไป
ก็ผมกับลูกแล้วก็กิจเนี่ยก็อาจจะต้องลุยน้ำกันหน่อยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวทีน่าจะรออยู่ตรงนี้มั้งเพราะว่าข้างในน้ำขาทีกัน
ตอนนี้เนี่ย
ไม่ได้
ไปเข้าไปข้าง ต้องลุยน้ำเหรอ
รอรอนี้ละ
ไม่เหมือนกันเลย
เดี๋ยวจะเข้าไปหาให้
เราไป
โอเค
เนี่ย
ผมเนี่ยก็ไม่สามารถลุยน้ำไปกับเพื่อนๆได้นะพี่พี่
ผมเนี่ยก็ต้องรอให้ตัวผมเนี่ยเปียกนะเพื่อจะได้ลุยน้ำตรงนี้ไปได้นะทุกคน
ขาผมเนี่ย ไม่สามารถโดนน้ำได้นะไม่งั้นเนี่ยแผลผมเนี่ยเน่าแน่ๆเลยนะพี่พี่
ตอนนี้
ผมก็อยากเข้าไปมากๆเลยนะ และที่นี่ก็สวยมากเลยนะพี่พี่น้ำตกเนี่ยไหลเป็นเส้นแล้วก็น้ำเนี่ยไหล ยาวไปเรื่อยเลยนะ ตอนนี้กิจทูและชายใหญ่นะก็ไป
น่าก็
ไปฝั่งนู้นกันหมดแล้วนะพี่พี่
แต่ว่า ผมอาจจะมาเมื่อ มาทดสอบ
ก็เราจะเอายังไงต่อเราก็ต้องดูเพื่อนๆทุกคนนะพี่พี่ กิจก็ได้วางกระเป๋าไว้แล้วนะ เพื่อนๆอาจจะเข้าไปดูนะว่ามีอะไรหรือเปล่านะ หาเจอไหมเพื่อน
น่าจะหายากอยู่นะ
อืม เพราะแหวนเนี่ยมันเป็นสีเขียวมรกตด้วยนะพี่ๆมันก็ อาจจะหายากนะไม่แน่ใจว่าที่น้องเขาบอกนี่เป็นสีเขียวหรือสีฟ้านะกิจ
เดี๋ยวพาไปดูตรงทางเข้าให้
อ่ะโอเคนะพี่ ผมก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะผมก็จะพากิจไปนะ
ที่ตอนนี้ผมจะพาพี่ๆไปยัง ไปดูยังทางเข้าทางออกของเมืองนะ ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้เจออะไรหรือเปล่า จากคลิปที่แล้วนะพี่ๆพวกผมได้มา
เอาเนี่ย
เห็นเหตุการณ์อยู่ตรงนี้
ผมก็ได้หยุด
นี่ก็เป็นทางเข้า
จุด ที่
เลยนะว่า ไอ้ของชิ้นส่วนนี้เป็นแถวไหน
กิจพามานะก็ยังไม่เจอ ทุกคน ไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะอาจจะมี สัตว์ร้ายหรือเปล่าหรือเปล่าก็อาจจะมีสัตว์มีพิษก็เป็นได้นะทุกคนนะ เราก็ต้องไม่ประมาทนะ
เดี๋ยวพวกเราจะหาอีกสักพักหนึ่งนะ
เดี๋ยวผมจะเข้าเปลี่ยนอีกห้องนึงเลย
ไปเยอะปะ ไปเยอะ
นี่นะทุกคน ลองทำ
พี่ๆตอนนี้ เราได้เจอกับ หมวกฤาษีนะซึ่ง ผมคาดว่านะ มันน่าจะเกิดจากน้ำมันไหลแรงแล้วก็ทำให้ของท่านพัดมาถึงที่นี่นะ ซึ่งเส้นทางที่นั่นกับที่นี่นี่ไกลมากๆเลยเป็นจุดที่ท่านตักข้าวอ่ะ
เป็นไงเจ็ด ใช้หมวกฤาษีไหม แล้วมันมาอยู่นี้ได้ไงอ่ะ
อาจจะลอยมาตามน้ำมั้งเพราะว่าเส้นทางน้ำมันมันใหญ่มากเลย
ผมว่าทำทำของท่านฤาษีเนี่ยก็อาจจะโดน พัดไปหมดแล้วก็ได้นะ
จมเลยไปคราวนั้นอะจมหมดเลย
จมหมดเลยเหรอ
จมหมดเลยทำอะ
ผมก็ผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่เคยไป ถ้ำของท่านฤาษีเลยนะก็จะมีแต่พีแล้วก็กิจ กิจนะที่เคยไปไม่รู้ว่าทู่เคยไปหรือยัง เคยไปถ้ำฤาษีหรือยัง
เจอแล้ว
เคยเหรอ
ก็
ก็น่าจะเป็นผมคนเดียวนะที่ไม่เคยไปนะทุกคนนะ
นี่น้ำยังค้างเยอะอยู่เลย
ใช่
เดี๋ยวตากไว้ตรงนี้ก่อน
อ่า เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยซุ่มดูอีกทีนะ อ่ะ ผมก็จะคืนกล้องให้กิจนะพี่พี่ กล้องผมเนี่ยก็ก็สว่างมากเลยนะพี่พี่มันผมเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าเลยนะเรืองแสงมากเลยนะ
ก็
เออผมก็ขอปิดกล้องไปก่อนนะพี่พี่
น้ำเยอะแบบนี้เนี่ยพวกผมก็เดินทางลำบากมากๆเลยนะพี่ๆนะ
นี่มันจะเป็นทางเข้าทางออกนะพี่
แต่ก็ต้องยอมนะครับเพราะว่ามันเป็น คำขอของเพื่อนผมนะ ที่ให้มาช่วยอะไรแบบนี้ ให้มาตามหาชิ้นส่วนหรือ แหวนแหวนเพชรมรกตใช่ไหม
ใช่
ถ้าวันนี้เจอนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะแต่ถ้ายังไม่เจอเนี่ยผมก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักสองสามวันเพื่อตามหา
เออเพื่อนทูกำลังเดินหาอยู่นะ
หายแล้วนะพี่พี่ตอนนี้ก็
ตอนนี้
หายแล้ว
ครูก็ไม่รู้ทำอะไรอยู่นะทุกคน
ถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอวันนี้
เจอ เจอสักนิดยังเจอชิ้นส่วนสักนิดยัง
น่าจะไหลตามน้ำไปเนี่ย ฮะ
เจอชิ้นส่วนสักนิดยัง
ยังเลย
ยังไม่มีร่องรอยเลยใช่ไหม
แล้วชิ้นส่วนมันเป็นยังไงอ่ะ
เหมือนว่าเป็นแหวนอย่างเดียวตามที่เด็กคนนั้นเล่ามาเป็นแหวนแล้วก็เป็นสีฟ้าหรือสีเขียวเนี่ย
มันเป็นชิ้นส่วนแหวนสีฟ้าสีเขียวนะทุกคนนะ
ก็ผมเนี่ยจะสลับเป็นกล้องหน้าให้พี่ๆนะ เพื่อผมเนี่ยจะพูดคุยกับพี่ๆนะ
เธอเจอเปล่า
ก็เพื่อนทูเนี่ย
เจอไหมทุก เจอบ้างเจออะไรบ้างบ้าง
ยังหากันไม่เจอนะพี่ๆ ถ้าผมไม่ มีแผลตรงเท้าเนี่ยผมช่วยเพื่อนๆหาแน่นอนนะพี่ๆเพราะแหวนอะ มันได้ตกลงไปตรงน้ำใช่ไหม
ก็
ใช่มันตกไปน้ำ
ฝนตกแบบนี้เนี่ยก็จุดไฟไม่ได้ด้วยนะทุกคนนะ
ตามน้ำนะพี่ๆ ผมเนี่ยก็ไม่สามารถเนี่ยจะไปช่วยเพื่อนๆหาได้ผมก็ช่วยหาได้แต่บนบกนะพี่
จุดไฟไม่ได้เลย เพราะว่าชื้นหมดเลยนะ
แต่คือตอนนี้ร้อนมากเลย ไม่ได้เข้าป่ามานะก็อาจจะ ออกหรือเปล่าพี่ ก็ผมก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะ
พื้นผมก็เลยหมดแล้วทุกคน
ไม่ได้เจอกินเนี่ย
หาเปียกหมดเลยเนี่ย
สองอาทิตย์ได้เลยนะ
ต้องอาทิตย์แหละ
ไม่ได้เจอกินกับทูในสองอาทิตย์นะแล้วก็เขาใหญ่เลยนะพี่ผมเนี่ยก็เพิ่งหายดีนะ
ส่วนส่วนของเด็ก ชิ้นมันเป็นชิ้นส่วนอะไรอะ ชิ้นส่วนพวกแหวนเหรอ เหมือนพวกแหวนเนี่ยมันก็จะลอยลอยมาตามน้ำทุกคน
ใช่ใช่
แล้วก็หมวกของท่านฤาษีเนี่ยเราก็ต้องเอาไปคืนเจ้าของเขานะไม่รู้ว่าเจ้าของเขาเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไงนะ
ยุงก็กัดเยอะมากเลย
ผมคาดว่าหายากมากเลยนะเป็นน้ำมัน
ก็ คนที่อยาก
ก็น้ำเนี่ยไม่หยุด
มา ลองประสบการณ์แบบนี้นี่ผมบอกเลยนะเดินตายนะพี่
ก็ไม่หยุดสักทีนะทุกคนนะ ฝนก็ตกทุกวันเหมือนเดิมนะ
ก็ตอนนี้กิจกระทูเนี่ยได้เป็นคนหาของนะพี่
เพื่อนๆก็ได้ช่วยกันหานะ
ผมเนี่ยก็ได้ถือกล้องให้กินนะ
ส่วนทู่เนี่ยก็วานผมเนี่ยฝากถือกล้องไว้นะ
ไม่รู้ว่าจะเจอกันหรือเปล่านะพี่พี่
ก็วันนี้เนี่ยก็หาเรื่อยๆก็อาจจะเจอนะ
ก็ขาผมเนี่ยก็เจ็บไม่สามารถลงน้ำได้ผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆนะ ก็ไม่รู้เนี่ยจะเจอ อะไรหรือเปล่านะหรือว่าเราจะเจอแหวนหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆก็หากันเต็มที่เลยนะพี่ๆ ชายใหญ่ก็นั่งถ่ายถือกล้องให้ทูนะ
ไม่รู้ว่าที่เจอหรือเปล่า
เพื่อ
เอง
เพื่อ
อะไร
เราเนี่ยจะได้หาแบบมีประสิทธิภาพนะพี่ๆ เพราะถ้าเจอเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องดีนะเราจะได้ส่งน้องกลับบ้านนะพี่ๆกลับเมืองลับแลมั้งที่กิดบอกนะ
นี่ นี่ นี่
ฮะ
เหมือนแข่งคนเลยว่ะ
ไหน
นั่นน่ะ หรือว่าข้าคิดเองวะ
ไม่เห็นเลยนะ ยังไม่เห็นเลยวะ
ข้าจะคิดเองก็ได้
อ่า
เออมันไม่มีแล้วนะผมหา
รู้สึกว่าจะมีคนแอบมองเราตลอดเวลา
เออรู้สึก
แต่เหมือนมันมีคนแอบมองเราเมื่อกี้ เมื่อเมื่อกี้เหมือนข้าเห็นแขนคนเลยว่ะ
ใช่ แต่ผมผมเนี่ยไม่เห็นอะไรนะแต่ผมเนี่ย
ไม่เจอนะ
ไม่เจอแต่มันเจอ
เหมือนมีคนแอบมองตลอดเวลานะพี่พี่
รู้สึกว่ามีคนมองนะแต่นะ
เออ แต่ยังไม่เจออะไรเลยนะ
ก็แปลกใช่ไหมจ๊ะ
มันไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เออไม่มีอะไรหรอก
มาก แต่ที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนมากๆเลยนะทุกคนนะ เหมือนเขาเป็นอย่างมากเลย ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะ คุณ น้ำไปวัน ผมไม่มี
ไม่เห็นเจออะไรเลย
น้ำไม่
อ๋อ ยุงกัดผมเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เจออะไรอะ เฮ้ย
มาโทรศัพท์เร็ว ดูมันนี่ เร็ว
ใครมาวะ
ใครไม่รู้พี่พี่
เร็วดิดู
ใครไม่รู้นะพี่พี่
ดูข้างหลังมึงอ่ะ มีคนมามานี่ดูวิ่งมา
มานี่ก่อนมานี่ก่อน โอ้ยพี่พี่ตามหลังมาละ โอ้ย อ่ะ
อะไรวะ
ใครอะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงเนี้ยที่เราเคยเจอคนเมืองลับแลไม่เหรอ
อาจจะใช่แหละ
ทุ
ผมว่าต้องใช่แน่ๆเลยนะ
เขาเขาถามว่าเรามาทำอะไร
มาหาของ 啊
เขาบอกเขาฟังภาษาเราไม่ออก
啊
พี่ก็
พูดภาษากะเหรี่ยงให้มัน
พูดภาษากะเหรี่ยงพูดภาษาเขาดิ
พูด
ภาษามึงไปที่ท่านสี่เจจอก มีคล้ายๆกัน เยอะแยะที่เจอ
啊！
เยอะที่เจอ
是的。
เขาบอกว่า เจอเด็กไหมเขาบอก
ไม่เจอ ก็นี่แหละจะมาหาของที่เด็กหายอยู่อะหายอยู่อะ
เขาบอกมีเด็กหายจากเมืองไปไปด้วย
ใครอะ
ใช่คนนั้นป่ะที่ท่านสี่นำกลับไปแล้ว
เขาบอกว่ามีเด็กหายจากเมืองของเขานะ
เนี่ย
没有的，我也
อาจจะเป็นคนเดียวกับที่ท่านฤาษีเนี่ยเอาตัวไปนะทุกคนนะ
没有，
เขาว่าอะไร
เขาบอกว่าอะไร
我也。
เขาบอกว่า ตอนนี้เด็กหายไปเจอแค่แหวนอย่างเดียวที่อันเนี้ย ของเด็กตอนนี้เขาเก็บไว้ในเมืองอยู่ เออเรื่องคือเนื้อโอเคแล
นี่คือ
เฮ้ยเนี่ยเอาที่เรื่องเถอะ
คนเมืองลับแลตัวเป็นๆเลยนะทุกคนนะ เมื่อกี้เนี่ยเขา
对，
เหมือนเขาเนี่ยจะออกมาตั้งนานแล้วนะแต่เขาก็แอบแอบอยู่
你当你当
เขาบอกอันนี้ เมื่อกี้ผมบอกว่าพี่ผมบอกว่าขอแหวนได้ไหมเด็กจะนำเด็กอ่ะเขากลับเข้าเมืองเขาบอกไม่ได้นะเขาไม่เชื่อใจเรา เพราะเขา เพราะพวกเราไม่มีเด็กให้เขาเห็น เนี่ยเขาออกมาจากน้ำแล้วเมื่อกี้ คุณเจอเนี่ยไม่ได้พูดอ่ะ
啊，
ไม่ได้พูดอ่ะ
呃，
เขาว่าอะไร
เขาบอกว่า
这个
เขาบอกว่าอะไรเกียรติ
เขาบอกว่าเด็กคนนั้นอ่ะเป็น คนในเมืองนะเป็นอะไรนะ หลานชายเขา
เป็นหลานชายเขาเหรอ
เออเขามาตามหาเรา
เอาแล้วเราควรทำไงต่อทีเนี้ย
เขาไม่ยอมให้แหวนคืนกับเรานะเพื่อว่าเราจะเอานำไปให้เด็กอ่ะเพราะเขาไม่เชื่อว่าเรามีเด็กจริงๆเขาบอกอยู่ในเมืองเขาตอนที่เขาออกมาหาเขาเจอแค่แหวนเขาไม่เจอเด็กแล้ว
อ๋อเขาเขามีแหวนอยู่เหรอ
ถ้างั้นเราก็ต้องเอา
เด็กมา
เด็กคนนั้นมาให้เขาดูนะเพราะว่าถ้าไม่เอามาให้เนี่ยเขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้
ใช่
ใช่แล้วเพื่อนนะเราต้องเอาเด็กมานะ
แล้วเย่เย่ชวนทุกท่านนะเนี่ยพี่อะ
呃呃呃，
เขาบอกว่าถ้ามีเด็กอะเขาให้แน่นอนแต่ ถ้าพวกเราลอกอะเขาเขาใจนี้
เขาจะฆ่าเราทิ้งเหรอ
เขาจะทำพวกเรา เขาจะทำอะไรกับพวกเราไม่รู้เขาบอก
这这是不是啊？
ถ้างั้นเราก็ต้องเอาหลักฐานมาให้เขาดูถึงจะยอม
ไปเราไปเอาเด็กกันดีกว่า
อ่ะ
เราไปเอาเด็กที่ท่านฤาษีกันดีกว่า
这个这不浪费，呃，阿妈的，
เขาบอกเขาจะให้ค่าตอบแทนเราด้วยถ้าถ้าเป็นเด็กจริงๆอะ
浪费
จริงเหรอ แต่เราเรามาเนี่ยเราไม่ได้จะมาเอาค่าตอบแทนอะไรนะทุกคนนะเราแค่จะมาช่วยเหลือนะ โอเคกิจเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
จิต
เยอะนะจะมาใช้เลย
啊，
ทุกคนนะอย่าเยอะที่นะ
呃呃，
เชื่อนะ
เดี๋ยวจะเอาเด็กมาให้
这不是
ดูเรื่อง
的，呃，还
เป็นบุญของพวกผมมากๆนะที่ได้มา
这老三那个。
เจออะไรแบบนี้นะใช่ไหมทุก
ใช่ครับ
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาหาพวกเราพรุ่งนี้เย็นนะ
เราก็ต้อง
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงอะ
เราก็ต้องไปบอกท่านฤาษีว่า
เราเนี่ย
เออหลานเอ๊ะหนาของเขาเนี่ยมาห้าง
ใช่
เรียกกันนะเราก็ต้องแบบว่า ไปบอกท่านฤาษีอ่ะ
เราเนี่ย เราเนี่ยจะยังไม่ออกจากป่าแล้วทุกคนนะ เพราะว่าเราจะเดินทางไปหาท่านฤาษีก่อนนะ
ใช่
แล้วก็ เราจะนำเด็กมาให้กับ คนคนนี้นะคนเมืองลับแลคนนี้นะใช่ไหมกิจ
เขาบอกเขาจะกลับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาแน่
โอเค
โอเคพี่ๆเขาจะกลับแล้ว
เราจะไม่รบกวนเขาแล้ว
เนี่ยเขากลับเข้าไปแล้ว เฮ้ยเขาหายไปแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเขาก็เดิน
หายแล้วเหรอ
หายไปแล้วมาดูดิ
หายไปแล้วนะ
จะไปสนใจเลยปะเราต้องไปเอาตัวเด็กมาก่อน
ภารกิจของเราต่อไปคือเราต้องไปเอาเด็ก ตัวเด็กเนี่ยมาให้เขานะ
เขาหายไปเข้าไปข้างในแล้วนะ
เพราะว่าเด็กก็อยู่กับท่านฤาษี
ไม่เจอละ พอพี่พีนี่เขาเดินมาน้ำไม่ได้นะก็ อาจจะเห็น ตอนที่เดินเข้าไปไม่ไม่เห็นตอนเดินเข้าไปนะแต่น่าจะเห็นตัวอยู่ ตอนนี้ผมไม่เจอตัวเลยนะพี่ๆสามารถมองดูได้ นะหายไปเลยตอนนี้ โอเคพี่ๆเราไปกันแล้วนะ เพื่อไปนำเด็กมา